นั้นเมื่อสัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะแล้วก็ไม่ได้ฟังธรรมคือไม่เคยรู้ทุกโทษภัยของขันธ์ทั้งหลาย นั้นก็แสวงหาแต่ขันธ์ตลอดต้องการแต่ขันธ์ตลอดอดอยากหิวโหยในเรื่องขันธ์เนี่ยนะแสวงหาอยู่นั่นแหละ พอไม่เห็นคุณของความสงบไม่เห็นคุณของการไม่จุติไม่เห็นคุณของการที่ไม่มีนิมิตเนี่ยนะซึ่งพระนิพพานไม่มีนิมิตคิดไหมว่าเขาจะออก จิตที่น้อมออกก็ไม่มีใช่ไหม พันเขาจึงไม่เจริญสิกขาอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติของเขา คือถ้าเขาไม่เห็นคุณของพระนิพพานเนี่ยนะที่มีความสงบมีการไม่จุติไม่มีนิมิตเครื่องหมายของขันธ์ห้าเนี่ย เขาก็ไม่คิดจะออกเพราะว่ามรรคเนี่ยเป็นนิยานิกะเพราะลักษณะของมรรคคือนำออก มีลักษณะนำออกจากทุกข์นำออกจาก สมุทัยนำไปสู่ความสงบนำไปสู่การไม่จุตินำไปสู่การไม่มีนิมิตอันอริยมรรคเนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างนั้นคือนำออกอย่างเดียว ท่านสัตว์ทั้งหลายนี่ถ้าพูดถึงนำออกปั๊บเนี่ยไม่เอา เพราะว่าจะอยู่เพราะ ผู้ที่เจริญไตรสิกขาในโลกจึงมีน้อยนักเพราะว่าไม่ได้คิดจะออกอะไร อันศาสนาถ้าเผยแพร่ในหมู่ชนที่เขาไม่คิดจะออกเนี่ยนะศาสนาไม่มีประโยชน์สำหรับเขา ไตรสิกขาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นคำสอนที่นำออกจากทุกข์นำออกจากตัณหาเนี่ยเขาฟังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร